สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับโอเควันนี้เราก็กลับมาอีกครั้งนะครับ หลังจากที่ได้กล่าวไว้นะครับว่าเราจะมาทำการเปรียบเทียบตัว adaptor ชาร์จให้กับตัว iPhone สิบสอง Pro Max ตัวใหม่นะครับโอเคผมก็ง่ายๆเลยครับเอาจาก adaptor ที่เรามีเลยครับเพราะโดยส่วนใหญ่แล้วพวกเราทุกคนก็คงจะคาดหวังกับการที่ใช้ adaptor ที่มีอยู่แล้วนะฮะของผมมี adaptor จาก iPad MacBook และ adaptor ที่ซื้อมาใหม่โอเคแล้วทำไมผมไม่เทียบกับตัวเล็กนะฮะที่มากับรุ่นเก่าเพราะว่ามันแน่นอนอยู่แล้วมันตัวนั้นมันใช้อยู่แล้วแล้วมันเป็น basic นะครับและตัวนี้เนี่ย iPhone สิบสอง Pro Max มันไม่ได้แถม adaptor มาเพราะฉะนั้น ถ้าใครที่มีตัวเล็กอยู่แล้วก็ก็ใช้ได้แต่ก็จะช้าไปนิดนึงโอเคเดี๋ยวผลลัพธ์มันจะเป็นยังไงเราไปดูกันนะฮะไปดูกันที่กราฟเลยนะครับผม ลองชาร์จมาละ กราฟนี้จะแสดงความสัมพันธ์ระหว่างเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่นะฮะที่อยู่ในแกนตั้งนะครับแล้วก็เวลาในการชาร์จที่อยู่ในแกนนอนนะครับ โดยที่เส้นกราฟของ adaptor สิบสอง watt ก็คือเส้นสีเขียวนี้นะครับสิบสอง watt และเส้นสีฟ้าจะเป็นเส้นกราฟของ adaptor ยี่สิบ watt นะครับและสุดท้ายเส้นสีแดงก็จะเป็นของ หกสิบเอ็ด watt ในการเริ่มต้นชาร์จนะครับของตัว สิบสอง watt และ ยี่สิบ watt จะเริ่มต้นที่แบตเตอรี่เหลืออยู่ประมาณ สิบแปด หรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในขณะที่ตัว adaptor หกสิบเอ็ด watt ผมเริ่มชาร์จที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากกราฟเราจะเห็นอะไรครับเราจะเห็นว่าในช่วงแรกแม้แต่คุณเริ่มสตาร์ทที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะเทรนด์หรืออัตราการชาร์จเนี่ย กราฟมันจะชัน นั่นคืออัตราการชาร์จมันค่อนข้างสูงในช่วงแรกแม้แต่คุณจะชาร์จที่แบตเตอรี่เหลือไม่เท่ากันนะครับ อ่ะก่อนที่จะไปประเด็นนั้นมาดูตรงนี้กันก่อนดีกว่าคู่แรกนะฮะเริ่มต้นที่แบตเตอรี่เหลือประมาณใกล้เคียงกันก็คือ สิบแปดถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะฮะดูว่าจาก สิบแปด หรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปหา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยใครเร็วกว่ามันแน่นอนอยู่แล้วนะครับ adaptor ที่ปล่อยกำลัง watt มากมันก็ต้องถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เร็วกว่านะครับนั่นก็คือ ยี่สิบ watt นั่นเองนะฮะ ใช้เวลาประมาณ เก้าสิบ นาทีหรือประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงกับอีก สามสิบ นาทีนะครับ ในขณะที่ สิบสอง watt นะฮะ สิบสอง watt ก็คือ adaptor ที่เป็นของ iPad นั่นน่ะชาร์จจะให้เต็มร้อยได้เนี่ยจะต้องใช้เวลาประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ นาทีหรือนั่นก็คือ สอง ชั่วโมงกับอีก สี่สิบ นาทีจากกราฟนี้ทำให้เห็นอะไรครับแต่ว่าในการใช้ชีวิตประจำวันของเราเนี่ยบางท่านก็อาจจะชาร์จด้วยเวลานอนเนาะ บางท่านอาจจะชาร์จตอนนอนเวลาเป็นผลไหมครับเรานอนวันละแปดชั่วโมงแค่สองชั่วโมงสี่สิบนาทีมันเต็มก่อนแล้วครับแต่จากการทดลองตรงนี้เนี่ยก็ชี้ให้เห็นได้ว่าถ้าเราต้องการให้อัตราการชาร์จในเวลาช่วงแรกเห็นผลมากเนี่ยแน่นอน adaptor ที่มีกำลัง watt มากกว่าย่อมส่งผลให้คุณชาร์จได้เร็วกว่าการชาร์จโทรศัพท์มือถือในช่วงแรกเนี่ยมันเร็วอยู่แล้วนะครับ จะสังเกตเห็นว่าจาก ช่วง อัตราการชาร์จช่วง สามสิบ ไปหา เก้าสิบ ยังไงมันเร็วอยู่แล้วนะฮะ ยิ่งเป็นตัวที่มี watt เยอะๆ ใช้เวลาสั้นมากนะครับ นี่มันเป็น pattern ปกตินะครับ กราฟตัวนี้บางท่านบางท่านอาจจะเพราะการชาร์จ ในกราฟอีกแบบหนึ่งที่เป็นเรื่องของดึงข้อมูลมาจากมิเตอร์ออกมานะครับ โดยนำเสนอเป็นรูปแบบของเออการปล่อยกระแสไฟจาก adaptor นะครับ ซึ่งอันนั้นก็จะ เป็นอีกกราฟหนึ่ง อันนั้นเป็นความสัมพันธ์อีกแบบหนึ่งนะ อันนั้นคือเขาจะใช้ความสัมพันธ์ของ watt นะต่อเวลานะครับ เทรนของกราฟมันก็จะเป็นลักษณะนี้ ประมาณนี้นะฮะ นั่นความหมายคืออะไร สอดคล้องกันกับกราฟที่ผมนำเสนอนั่นเองนะครับ นั่นก็คือว่าในช่วงแรกเนี่ยมันจะอัดกระแสไฟเยอะมากนะครับ เพื่อให้มันเกิดอัตราการเร่งในการชาร์จที่สูง ทั้งนี้ทั้งนั้นมันอาจจะเป็นในเรื่องของเออผลต่างของแบตเตอรี่ที่เหลืออยู่นะฮะกับกำลังไฟที่อัดเข้าไป
จึงต้องมีระบบ safety เข้ามา
นะครับ ก็สอดคล้องกัน เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วนะครับ ก็ ท่านใดที่ มีงบประมาณ เราจะไปซื้อแบรนด์จีนก็ได้นะครับ ถ้าอยากได้อัตราการชาร์จที่มันสูงหน่อยในช่วงแรกนะครับ นั่นก็คือช่วงนี้ปล่อย watt เยอะมันก็ต้องชาร์จได้เร็วนะฮะ
จากการทดลองก็พบว่า adaptor ที่มีกำลัง watt มากก็ชาร์จเร็วแน่นอนนะครับ แต่สุดท้ายก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานของเรา ถ้าเราชาร์จตอนนอนจะ watt มาก watt น้อย มันก็เต็มก่อนเราตื่นแน่ ๆ อยู่แล้วนะครับ ส่วนถ้าเราต้องการจะชาร์จระหว่างวันภายในไม่กี่สิบนาทีให้มันได้ขึ้นมาเยอะๆ เพื่อที่เราจะไปใช้งานต่อ ก็ควรจะมี adaptor ที่ watt เยอะอ่าแต่ถ้าเราไม่มายมากไม่ซีเรียสมากใช้ adaptor เก่าของเราเองที่ใช้ไปชาร์จไปได้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ
สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณมากครับ